พระราชปณิธานเพื่อราษฎร์และแผ่นดินในสมเด็จพระบรมชนกนาถและสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้ถ่ายทอดสืบสานมายังพระมหากษัตริย์ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบที่ทรงห่วงใยปวงประสบกนิกรทุกหมู่เหล่าดุจเดียวกันค่ะ เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ด้วยการจัดกิจกรรมร้อยรวมดวงใจแสดงออกถึงความจงรักภักดี เจ็ดสิบสอง พรรษามหามงคลเทิดไท้องค์ราชัน เผยแพร่พระราชกรณียกิจนานับประการครอบคลุมทุกมิติเพื่อประชาชนชาวไทยจะได้มีโอกาสรับรู้ถึงพระราชจริยวัตรอันงดงามและพระมหากรุณาธิคุณแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้ทรงมีต่อแผ่นดินไทยและประสบกนิกรของพระองค์ในการบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่อให้ปวงประสบกนิกรชาวไทยได้มีความเป็นอยู่อย่างผาสุกด้วยพระราชฤทัยผูกพันห่วงใยในความมั่นคงของชาติและทุกสุขของประชาชนชาวไทยเสมอมา
พวกเรานี่แหละซาบซึ้งอย่างมาก แล้วก็อยู่ในจิตใจของทุกคน และสมาคมจิตอาสาเพื่อการพัฒนานั้น คนที่จะเข้ามาตรงนี้จะต้องมีจิตอาสาค่ะ เป็นผู้ให้ เป็นผู้ที่จะมาช่วยกันดูแลสังคมด้วย และต้องพัฒนาตัวเองก่อนด้วยนะคะนะคะ แล้วก็เราเนี่ยมาเห็นถึง เราทำทำตามของรัชกาลที่เก้าแล้วก็มาต่อรัชกาลที่สิบ พระรัชกาลที่สิบเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้ประชาสัมพันธ์ใช่ไหมคะแต่เราได้ศึกษาติดตามข่าวสารของพระองค์แล้วเนี่ยพระองค์ท่านทำมากมายจริงๆนะคะประชาชนที่ท่านอื่นๆอาจจะไม่รู้แต่ดิฉันเนี่ยเพราะรักสถาบันมากๆนะคะถึงได้ไปศึกษาค้นคว้ามาตลอดและถึงได้รู้ว่าทุกพระองค์เสียสละเพื่อประเทศไทยจริงๆขอพระองค์ทรงพระเจริญ
ดังนั้นหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนจึงได้ร่วมกันสืบสานรักษาต่อยอดพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อประโยชน์สุขและคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชน เหนือสิ่งอื่นใด ประเทศไทยมีความเจริญรุ่งเรืองและเป็นปึกแผ่นมั่นคงมาจบจนปัจจุบัน ก็ด้วยความเข้มแข็งของสถาบันชาติ สถาบันศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ เป็นสถาบันหลักที่อยู่คู่ชาติไทยมาแต่โบราณ พระมหากษัตริย์ของไทยทรงปกครองประเทศด้วยทศพิธราชธรรม และทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจเพื่อความเจริญมั่นคงของชาติบ้านเมือง และความผาสุกร่มเย็นของอาณาประชาราษฎร์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงครองราชย์สืบราชสันตติวงศ์เป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่สิบแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ รัฐบาลและประชาชนชาวไทยทุกหมู่เหล่า มีความปิติสมนัสเป็นล้นพ้น และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ จากพระปฐมบรมราชโองการ เราจะสืบสานรักษาและต่อยอด และครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป สะท้อนถึงพระราชปณิธานอันแน่วแน่ในการทรงงาน เพื่อการสืบสานรักษาและต่อยอด โครงการและแนวพระราชดำริต่างๆ ของสมเด็จพระบรมชนกนาถและสมเด็จพระบรมราชชนนี เพื่อประโยชน์สุขแก่ปวงไพร่ฟ้าประชาราษฎร์และความเจริญก้าวหน้ามั่นคงของประเทศชาติ ทรงดำเนินตามรอยเบื้องพระยุคลบาทในการปฏิบัติพระราชกรณียกิจ การพัฒนางานด้านต่างๆ ทรงทุ่มเทพระวรกาย พระวิริยะอุตสาหะ เพื่อช่วยเหลือแก้ไขปัญหา และบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนชาวไทยในทุกๆด้านมาอย่างต่อเนื่อง ทั้งทางด้านการเกษตร การศึกษา การบริหารจัดการน้ำและสิ่งแวดล้อม ได้ทรงตระหนักและทรงเล็งเห็นในคุณค่าแนวทางแห่งพระราชดำริเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน เป็นไปตามพระปฐมบรมราชโองการ เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป ดังที่ได้พระราชทานแก่ปวงชนชาวไทยทุกประการ
พสกนิกรทุกหมู่เหล่าน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและพร้อมใจกัน ที่จะร่วมกันสืบสานรักษาและต่อยอด ในพระราชปณิธานอันยิ่งใหญ่ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อประโยชน์สุขของประชาชนชาวไทยทุกหมู่เหล่า และความเจริญรุ่งเรืองของประเทศชาติอย่างมั่นคงตลอดไปสวัสดีค่ะ